สวีดาสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผมมันหันใครที่ยังไม่ดูภาคก่อนหน้านี้ให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจและจะได้สนุกไปกับหนังในฮันิบาลอัมมหิตไม่เงียบฆาตรกรในภาคนี้มีฉายาว่า Buffalo Bill เป็นฆาตรกรต่อเนื่องที่พอฆ่าเหยื่อแล้วมันจะชอบถลกเอาหนังของเหยื่อไปด้วยก่อนจบภาคเรดดากรคุณหมอชิลตันก็มาบอกฮันนบาลใช่ไหมครับ ว่าจะมี f b i สาวมาขอคุยด้วยและ f b i สาวคนนั้นก็คือแคลลิสแต่ว่าตอนนี้เธอยังไม่ได้เป็น f อ i เต็มตัวนะครับเป็นแค่นักศึกษาฝึกงานเท่านั้นแต่แคลลิสตั้งใจฝึกอย่างหนักเพราะว่าเธอต้องการจะเป็น f อ i ให้ได้จนกระทั่งวันหนึ่งในระหว่างที่เธอฝึกอยู่แจ็คคอร์ฟอร์ดก็เรียกให้เธอไปพบแจ็คคอร์ฟอร์ดเนี่ยเป็นหัวหน้าของฝ่ายตรวจสอบพฤติกรรมฆาตกรต่อเนื่องนะครับซึ่งมันเป็นแผนกที่แคลิสอยากจะเข้ามากๆเมื่อเธอเรียนจบ แจ็คก็เล่าให้เธอฟังว่าตอนนี้พวกเรากําลังรวบรวมข้อมูลของผู้ฆาตรกรต่อเนื่องอยู่แต่มีฆาตรกรคนหนึ่งมันไม่ยอมให้ข้อมูลกับเราเขาก็คือฮันนีบาลฉันก็เลยอยากให้เธอลองไปคุยกับเขาดูเผื่อว่าเขาจะยอมให้ข้อมูลกับเธอเพราะว่าดีไม่ดีฮันนีบาลอาจจะมีเบาะแสของไอ้บัลฟ์ฟลอรบิลด้วยแต่ฉันขอเตือนไว้ก่อนว่าห้ามคุยเรื่องส่วนตัวกับฮันนีบาลเด็กขาดด้วยความที่เธอเป็นเด็กฝึกงานนะครับหัวหน้าสั่งอะไรก็ต้องทำตาม แคลิสมุ่งหน้าไปหาฮนันนบาวทันทีเธอก็ไปเจอกับหมอชิวตันก่อนเลยคุณหมอเนี่ยก็เป็นเท่าหัวงูพยายามพูดหยอดแคลิสแถมยังชวนเธอไปเที่ยวอีกด้วยแต่ก่อนที่เธอจะเข้าไปคุยกับฮนันนบาลคุณหมอก็เตือนว่าอย่าเข้าใกล้ฮนันนบาลจนเกินไปเพราะว่าคนล่าสุดโดนมันกินลิ้นไปแล้วแคลิสเดินไปหาฮันนิบาลด้วยความระแวงทันใดนั้นนักโทษห้องข้างๆข,ข,ของฮนันนบาลมันก็โผล่มาและแซวเธอประมาณว่า โอ้ฉันได้กลิ่นจิมมี่ของเธอลอยเข้ามาในห้องเลยแต่แคลิสก็ไม่สนใจและเดินต่อไปพอไปถึงฮันนิบาลก็ยืนรอเธออยู่แล้วฮันนิบาลก็ขอดูบัตร a อบของเธอก่อนเลยนะครับพอดูเสร็จเขาก็รู้ทันทีว่าเธอเป็นแค่เด็กฝึกงานแคลิสก็เลยตอบไปว่าใช่ฉันเป็นแค่เด็กฝึกงานฉันมาที่นี่เพื่อมาเรียนรู้จากคุณให้คุณตัดสินใจไปเลยว่าฉันมีคุณสมบัติเพียงพอไหมและดูเหมือนว่าฮันนิบาลจะชอบคําตอบของเธอซะด้วย ฮันนบาลก็ถามเธอต่อว่าคนไข้ห้องข้างๆฉันมันได้แซวอะไรเธอหรือเปล่าแคลริสก็เลยตอบไปว่าใช่เขาบอกว่าได้กลิ่นจิมมี่ของฉันคือฮันนบาลเนี่ยในบางครั้งพี่แกก็มีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่นะครับฮันนบาลก็ไม่พอใจเท่าไหร่ที่แคลริสโดนแซวแบบนั้นจากนั้นแคลริสก็เปลี่ยนเรื่องไปถามถึงรูปในห้องของฮันนบาล ฮันนบาวก็ตอบไปตามปกติว่าในรูปมันคือที่ไหนและแคลิสก็เปลี่ยนเรื่องเธอพูดถึงแบบสอบถามที่จะให้ฮันนบาลทำแต่ฮันนบาลก็ไม่ยอมทำฮันนิบาวก็บอกว่านี่คุณจะคุยกับผมให้ผมตายใจแล้วหลอกให้ผมทำแบบสอบถามอย่างนั้นเหรอมันไม่ได้ผลหรอกนะฮันนบาวก็บ่นว่าแจ็คคอร์ฟอร์ดเนี่ยมันคงจะยุ่งมากสินะกับคดีบัฟฟาโลบิลมันก็เลยส่งเด็กฝึกงานมาแบบนี้ไหนแคลลิสเธอลองตอบฉันสิว่า ทำไมบัฟฟาโลบิลถึงต้องถลกหนังของเหยื่อแคลิสก็ตอบไปว่ามันเป็นความตื่นเต้นของฆาตรกรพอฆ่าเหยื่อเสร็จมันก็จะเก็บของที่ระลึกไปสะสมแต่สําหรับคุณคุณฮันิบาวคุณไม่สะสมแต่คุณกินฮนันนบาลก็เล่าให้แคลิสฟัง ว่าเคยมีคนให้เขาทำแบบสอบถามแบบนี้แหละแต่เขาจับมันกินตับกับไวแสนอร่อยไปแล้วสุดท้ายฮันนีบาลก็ไม่ยอมทำแบบสอบถามแถมยังไล่แคลริสให้กลับไปด้วยในขณะที่แคลริสกำลังเดินกลับไอ้ขนไข่ห้องข้างๆเนี่ยมันก็ช่วยตัวเองแล้วก็โยนน้ำมาใส่หน้าแคลริสซะงั้นฮันนีบาลเห็นแบบนั้นก็เลยเรียกเธอกลับมาพร้อมกับบอกว่าฉันไม่ทำแบบสอบถามหรอกนะแต่ฉันจะช่วยเธอฮันนีบาลก็ให้คำใบ้กับเธอลองมองดูตัวเองสิแล้วไปตามหาโมเฟก คนไข้เก่าของฉันด้วยความที่แคลิสเธอเป็นผู้หญิงนะครับถึงเธอจะพยายามเข้มแข็งแค่ไหนเจอเรื่องแบบเมื่อกี้เข้าไปก็ต้องขวัญเสียเป็นธรรมดาและหนังจะให้เราเห็นวัยเด็กของแคลิสนิดหน่อยนะครับว่าพ่อของเธอเป็นนายอำเภอจากนั้นแคลิสก็ขำใบของฮันนบาลไปหาข้อมูลจู่จูแจ็คคอร์ฟอร์ดก็โทรมาและบอกว่าคนไข้ห้องข้างๆข,ข,ข,ของฮันนบาลเนี่ยตายแล้วคือพี่แกเนี่ยโดนฮันนบาลพูดปันประสาททั้งวันนะครับจนมันเกินลิ้นตัวเองตาย หนังจะสื่อว่าฮันนิบาลเนี่ยแค่คำพูดก็สามารถฆ่าคนได้แคลริสก็บอกแจ็คว่าพอลองเอาคำใบ้ของฮันนิบาลเนี่ยไปหาข้อมูลแล้วมันไปตรงกับโกดังเก็บของแห่งหนึ่งซึ่งเจ้าของก็คือโมเฟตคนไข้เก่าของฮันนิบาลแคลริสจึงมุ่งหน้าไปที่โกดังเก็บของและสำรวจหาหลักฐานแต่สิ่งที่เธอได้เจอด้านในมันคือหัวของใครก็ไม่รู้ที่โดนสตารเอาไว้แถมยังโดนแต่งหน้าด้วย คลิสรีบกลับไปหาฮันนบาลทันทีถึงแม้ฝนจะตกหนักพอไปถึงฮันิบาลพี่แกก็มีความเป็นสุภาพบุรุษเอาผ้าให้เธอเช็ดหัวแคลิสก็สงสัยว่าภาพวาดและหนังสือในห้องของคุณหายไปไหนหมดฮันิบาลก็ตอบว่าฉันโดนลงโทษนะักที่ทั้งไมคนข้างห้องตายไม่นําซ้ําไอ้หมอชิวตันมันยังแกล้งฉันเปิดรายการศาสนาเสียงดังๆให้ฉันดูอีก คือไอหมอชิลตันเนี่ยมันไม่ชอบคิดหน้าฮนันนบาลนะครับพอได้ทีมันก็เลยแกล้งใหญ่เลยส่วนฮนันนบาลนั้นก็ไม่ชอบหมอชิลตันเหมือนกันพี่แกก็เลยบ่นว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปอยู่คุกอื่นคุกที่มันสามารถมองเห็นต้นไม้และแม่น้ำได้แคลิสก็ถามว่าหัวในโ,โกดังเป็นของใครคุณฆ่าเขาเหรอฮนันนบาลก็ตอบไปว่าเปล่าฉันไม่ได้ฆ่าหัวนั่นเป็นของคนที่มีชื่อว่าเบนเจามินอันที่จริงฮนันนบาลรู้ตัวจริงของบัฟฟาโลบิลนะครับ แต่พี่แกเนี่ยไม่อยากบอกข้อมูลง่ายๆฮันนีบาลก็มีข้อแม้ว่าถ้าเกิดว่าฉันช่วยเธอจับฆาตรกรฉันขอไปอยู่คุกอื่นได้ไหมคุกที่มันสามารถมองเห็นต้นไม้และเห็นแม่น้ำได้และหนังจะให้เราเห็นฆาตรกรที่มันกําลังมองหาเหยื่อคนต่อไปและผู้หญิงโชคร้ายคนนั้นเพิ่งกลับมาจากการซื้อของและกําลังจะเข้าไปในบ้านฆาตรกรเนี่ยมันก็แกล้งทําทีว่ายกโซฟาขึ้นรถไม่ไหวผู้หญิงคนนั้นเลยมาช่วยเธอก็เลยโดนฆาตรกรเนี่ยเล่นงานจนสลบไป หลายวันต่อมาแคลิสก็ถูกเรียกตัวให้ไปดูศพที่ถูกบัฟฟาโลบิลฆ่าระหว่างการเดินทางแจ็คคอร์ฟอร์ดก็บอกข้อมูลว่าเหยื่อแต่ละคนเนี่ยไม่มีร่องรอยของการถูกข่มขืนเลยแสดงว่ามันรอให้เหยื่อตายก่อนแล้วค่อยถลกหนังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มสำรวจศพซึ่งกลิ่นมันเหม็นมากนะครับถึงขั้นต้องทายาเลยทีเดียว แคลิสเธอเป็นคนที่ต้องบรรยายสภาพศพและก็บันทึกข้อมูลเอาไว้นะครับฉากนี้คือน่าสงสารมากๆเธอทำแบบกล้าๆกลัวๆแทบจะร้องให้เลยทีเดียวสักพักแคลิสก็สังเกตเห็นว่าในปากของศพเหมือนมีอะไรถูกยัดอยู่ลักษณะของมันเหมือนดักแด้ของมแมลงอะไรสักอย่างแจ็คคอร์ฟอร์ดก็จับศพพลิกดูด้านหลังปรากฏว่าเหยื่อรายนี้ถูกกรีดเอาหนังส่วนหลังออกไปกรีดเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเลยนะครับจากนั้นแคลิส ก็ออกมาแรงไปให้เพื่อนของเธอที่เก่งเรื่องนี้ตรวจสอบผลออกมาว่ามันคือดักแด้ของผีเสื้อกลางคืนตัดมาที่บ้านของฆาตรกรพี่แกกําลังเอาหนังของเหยื่อที่ถลกมามาเย็บเป็นเสื้อผ้าภายในบ้านเนี่ยก็จะมีเสียงของเหยื่อคนล่าสุดร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากในบ่อน้ําด้วยนะครับและหญิงสาวที่อยู่ในบ่อน้ํานั่นก็คือแคสเทลีนเธอเป็นลูกของคนใหญ่คนโตท่านบุตรธีสมาชิกชมรมคนชอบเออไม่ใช่ด้วยความที่เธอเป็นลูกของคนใหญ่คนโตนะครับ แคลิสเลยไปขอให้ฮนันดบาลเนี่ยช่วยคดีนี้นหน่อยเพราะว่าถ้ายอมช่วยท่านวุฒิสมาชิกจะทําเรื่องย้ายคุณให้ไปอยู่คุกอื่นแถมได้ไปเที่ยวปีละครั้งด้วยฮนันดบาลก็ตอบตกลงแต่ฮนันดบาลก็ไม่ยอมบอกข้อมูลง่ายๆนะครับพี่แกจะเล่นเกมแลกข้อมูลกับแคลิสก่อนโดยให้แคลิสบอกข้อมูลส่วนตัวของตัวเองมาก่อนเอาง่ายๆก็คือสลับกันบอกข้อมูลนั่นเองครับฮนันดบาลก็ถามว่าความทรงจําที่แย่ที่สุดของเธอคืออะไรแคลลิสก็ตอบไปว่า แม่ของฉันตายตอน3ขวบจากนั้นพ่อก็มาตายตอนฉัน10บขวบถ้ายัางจํากันได้พ่อของเธอเนี่ยเป็นนายอาเภอนะครับตายเพราะว่าโดนคนร้ายยิงจากนั้นเธอก็ได้ไปอยู่กับญาติของแม่เธอแต่เธอก็อยู่ได้แค่2เดือนและเธอก็หนีออกมาจากบ้านคราวนี้ถึงทีฮันนีบาลต้องบอกข้อมูลบ้างแล้วนะครับฮันนีบาลก็ถามว่าเหยื่อทุกรายเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วเหยื่อทุกรายก็มีดักแด้ผีเสือ้อติดอยู่ในคอใช่หรือเปล่าแคลริสก็งงสิครับ ว่าฮันดบาลรู้ข้อมูลขนาดนี้ได้ยังไงแคลิสก็ถามต่อว่าแล้วทําไมถึงต้องเป็นผีเสื้อฮันดิบาวก็ให้ข้อมูลประมาณว่าผีเสื้อมันก็เหมือนการเปลี่ยนแปลงจากนอนไปเป็นผีเสื้อที่สง่างามไอฆาตกรคนนี้ก็เช่นกันมันต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนผีเสื้อฆาตกรคนนี้เป็นชายที่อยากเปลี่ยนแปลงเป็นหญิงฆาตกรคนนี้มีปมในวัยเด็กเขาจึงเกลียดตัวตนของตัวเองและอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน ฮันิบาลก็ให้คำใบ้มาเหมือนเดิมนะครับว่าให้เช็คดูศูนย์ผ่าตัดแปลงเพศว่ามีชื่อใครที่โดนปฏิเสธบ้างและบทสนทนาทั้งหมดนี้คุณหมอชิวตันก็ได้แอบฟังไว้หมดแล้วชิวตันก็เลยมาบอกฮนันนบาลว่าอย่าไปเชื่อเอบีสาวนั่นเลยฉันโทรไปคุยกับวุฒธธิสมาชิกแล้วเขาไม่ได้ย้ายแก่ไปไหนทั้งนั้นแต่ถ้าแกยอมบอกฉันละก็ว่าคนร้ายคือใครฉันจะเป็นคนช่วยย้ายแกไปอยู่ที่อื่นเอง คือหมอชิวตันเนี่ยมันอยากดังนะครับอยากมีส่วนร่วมกับคดีนี้ซึ่งฮันนีบาลก็โอเคกับข้อเสนอแต่ฮันนีบาลมีข้อแม้ว่าเขาจะเป็นคนไปบอกชื่อคนร้ายกับบุธิที่สมาชิกเองแต่ก่อนการเดินทางฮันนีบาลก็ได้แอบหยิบปากกาของคุณหมอชิวตันที่ลืมเอาไว้ติดตัวมาด้วยฮันนีบาลเดินทางมาจนถึงสนามบินเพื่อไปบอกชื่อคนร้ายกับบุตที่สมาชิกชื่อของคนร้ายก็คือลูอิสเขาเคยเป็นคนไข้เก่าของผมเองซึ่งลูอิสเนี่ย เป็นแฟนกับเบนจามินคนที่หัวขาดนะครับแสดงว่าลูอิสมันฆ่าตัดคอแฟนตัวเองฮันนบาลก็บอกข้อมูลต่อว่าคนร้ายมันหนักประมาณเท่านี้มันสูงเท่านี้และมันอายุเท่านี้ไอหมอชิลตันก็ได้หน้าสิครับเพราะว่าฮันนบาลเป็นคนไข้ของมันฮันนบาลตอนนี้ก็ได้ไปอยู่ในคุกใหม่ตามข้อเสนอแคลริสก็เข้ามาแล้วบอกว่าฉันรู้นะว่าคุณโกหกเรื่องชื่อคนร้ายคุณสลับคาใช่ไหมล่ะชื่อจริงของคนร้ายก็คือไอออนฮันนบาลก็เห็นว่าแคลริสเนี่ย ต้องการจะจับคนร้ายมากพี่แกก็เลยใช้มุกเดิมครับโดยให้แคริสบอกข้อมูลของตัวเองมาก่อนว่าทําไมตอนนั้นเธอถึงหนีออกจากบ้านแคลริสก็เล่าว่าตอนที่เธอย้ายไปอยู่กับญาติเธอทนไม่ไหวที่ญาติของเธอกําลังจะฆ่าลูกแกะเธอก็เลยอุ้มลูกแกะและหนีออกมาจากบ้านเพื่อช่วยเหลือมันแต่ด้วยความที่เธอเป็นเด็กเธอจึงหนีไปได้ไม่ไกลและญาติของเธอก็จับได้เลยส่งฉันไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าฮันนีบาลก็พูดประโยคนึงออกมาว่าถ้าเธอจับคนร้ายคดีนี้ได้ เธอคิดว่าเธอจะไม่ได้ยินเสียงลูกแก่อีกแล้วใช่ไหมแต่ทันใดนั้นชิวตันก็มาลากตัวแคลิสออกไปเพราะว่าเขาไม่อยากให้เธอมาถามข้อมูลอะไรอีกแล้วแต่ก่อนที่เธอจะไปฮันนีบาลก็ยื่นเอกสารเกี่ยวกับคดีให้เธอทุกคนจําปากกาที่ฮันนีบาลมันแอบหยิบมาได้ไหมครับพี่แกก็ใช้ปากกาสะดอกกุญแจมือและก็เล่นงานเจ้าหน้าที่ที่เอาอาหารมาให้จนเละคนนึงเนี่ยโดนฆ่าและก็แขวนไว้ส่วนอีกคนก็โดนกัดกินหน้าจนเละ แต่ว่ายังไม่ตายนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนําตัวเขาไปส่งโรงพยาบาลแต่ที่ไหนได้คนที่นอนอยู่ตรงนั้นคือฮันนีบาวพี่แกนถลกหนังหน้าของตํารวจมาเป็นหน้ากากเพื่อปลอมตัวส่วนเจ้าหน้าที่ตํารวจที่โดนถลกหนังหน้านั้นก็โดนใช้เป็นเหยื่อล่อให้ตํารวจเข้าใจผิดคิดว่าฮันนีบาวตายแล้วส่วนฮันนีบาวตัวจริงนั้นก็ได้หนีลอยนวลไปเรียบร้อยแคลิสเอาเอกสารที่ฮันนีบาวให้มานั่งวิเคราะห์จนเธอสังเกตได้ว่าเหยื่อคนแรกเนี่ย ถูกพบเป็นลายที่3แสดงว่าฆาตรกรคนนี้มันได้เลงเธอไว้นานแล้วและฆาตรกรกับเหยื่อจะต้องรู้จักกันแน,แน่แคลิสก็เลยไปหาข้อมูลที่บ้านของเหยื่อคนแรกจนเธอได้รู้ว่าเหยื่อคนแรกเนี่ยเป็นช่างตัดเสื้อแถมรอยตัดตรงเสื้อก็มีตำแหน่งเดียวกันกับที่ศพด้วยคือฆาตรกรเนี่ยมันเอาหนังของเหยื่อไปเย็บทำเป็นชุดแคลลิสก็เลยสรุปข้อมูลได้ว่าฆาตรกรเนี่ยมันไม่ฆ่าเหยื่อในทันที มันจะปล่อยให้เหยื่ออดอาหารจนผอมหนังของเหยื่อจะได้ย,นยน่นๆเวลาถลกหนังจะได้ถลกง่ายๆส่วนแจ็คที่กําลังคุยสายอยู่นั้นพี่แกก็รู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเพราะว่าไปเช็คศูนย์ผ่าตัดตามที่ฮันนีบาวบอกพร้อมกับรู้ชื่อของฆาตรกรด้วยและตอนนี้พวกเขากําลังจะไปจับมันแจ็คก็บอกให้แคลริสเนี่ยหาข้อมูลต่อไปเผื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมตัดมาที่ฆาตรกรบ้างครับพี่แกก็เอาหนังหัวของเหยื่อมาใส่เป็นวิกพร้อมกับแก้ผ้าเต้นในบ้าน กลับมาที่แจ็คครับพอไปถึงบ้านของฆาตกรปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลยสรุปพี่แกเนี่ยได้ข้อมูลมาผิดแต่ก็บังเอิญบังเอิญครับคนที่ไปเจอบ้านของฆาตกรดันเป็นแคลริสเพราะว่าเธอตามสืบข้อมูลไปเรื่อยๆจนไปเจอบ้านของมันตอนแรกแคลริสก็ยังไม่รู้นะครับว่าเนี่ยคือฆาตกรแต่เธอก็นันไปสังเกตเห็นผีเสื้อกลางคืนที่บินอยู่ในบ้านเธอก็เลยเอิดใจได้ว่าไอนี่แหละคือฆาตกรฆาตกรมันก็วิ่งเข้าไปหลบในบ้าน พอแคลิสวิ่งตามไป<ๆ>เธอก็ไปเจอกับเหยื่อคนล่าสุดที่ถูกขังเอาไว้เธอก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวตำรวจก็มาช่วยแล้วจากนั้นแคลิสก็ตามฆาตรกรต่อไปจนไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งฆาตรกรมันก็ดับไฟครับแคลิสม,มองอะไรไม่เห็นแต่ฆาตรกรเนี่ยมันมองเห็นนะเพราะว่ามันใส่ไนท์วิชั่นแคลิสตอนนี้เนี่ยยังกันล่าท้าผีสันไปหมดเลยนะครับกล้ากล้ากูกลัวในจังหวะที่คนร้ายกําลังจะยิงเธอมันก็มีเสียงดังแก๊กนะครับแคลลิสพอได้ยินเสียง เธอก็หันมายิงใส่ไม่ยัง้งปิดฉากฆาตรกรบัฟฟาโลบิลแคเทเธอรีนลูกคนใหญ่คนโตเจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเหลือเธอออกมาได้อย่างปลอดภัยต่อมาแคลิสก็ได้รับบรรจุเป็น f อบเต็มตัวอย่างภาคภูมิใจแล้วนะครับในงานเลี้ยงนั่นเองก็มีโทรศัพท์โทรมาหาเธอคนในสายก็คือฮันนิบาลฮันนิบาลก็บอกว่าไม่ต้องห่วงฉันไม่ตามหาเธอหรอกฉันขอให้เธอดูแลตัวเองดีๆก็พอแล้วเอาล่ะฉันต้องไปแล้วมีเพื่อนมาดินเนอร์และเพื่อนคนนั้นก็คือ หมอชิวตันนั่นเองครับเอาละมึงได้เวลาเอาคืนแล้วและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ยผมพูดไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับแนะนําให้ดูเต็มเรื่องนะเพราะว่าสนุกมากเรื่องราวในภาคต่อไปจะเป็นยังไงรอติดตามชมนะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรรบฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ